โอ้ยละเที่ยวแต่จ่ายค่าฌาปนกิจอยู่นี่ มันเบิดหลายเลยเด้นี่ซ่ามานับเบิ่งอยู่นี่ไล่เบิ่งอยู่นี่
ห่วย เฮ็ดจังได๋เนาะมันได้เสียแล้วก็เสียตัว
อุ้ยเสียแล้วก็เสียตัวจังได๋เทื่อละร้อยสองร้อยลางเทื่อได้สี่หมื่นห้าหมื่นลางอันเก็บเป็นพันก็มี ได้เป็นแสนก็สร้างโทษแต่มาไล่เบิ่งแตะนี่มานี่นี่มันสิลุบแล้วยันนั่น
บ่อยากลุบแม่นบ่
บ่อยากลุบแล้วไผสิอยากลุบเฮ็ดหยังก็ดี
คันอยากไล่ก็ได้ก็ฟ้าวตาย นี่ตายมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่จังได๋ก็ได้กำไร
แฮงนั่นตายแฮงอันแฮงลุบหลายที่สั่น
ห่วย เออเพราะฉะนั้นถ้าฟ้าวตายพึ่งเข้านี่พึ่งเข้าพึ่งเสียนี่คันตายปุ๊บก็ได้ปั๊บโลด
เฮ็ดจังซั่นซั่นบ่
เออ ซ้ำท่านได้ยากตายมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่
ตายโลดที่ฉันจังสิได้กำไรตายแล้วมันสิได้ใช้เงินนำเขาซะ
เออ ใส่เป็นหยังสิบ่ได้ใส่อุ้ย ได้ใส่คือเก่าหั่นล่ะคันสิเสียเฮียงเสียบ่ได้ใส่เงิน บ้า
ห่วยเฮ็ดจังไดบ่
โอ้ย มึงมีแม่นด้วย
โอ้ยบ่ตายง่ายแฮงลุบหลายตัวนี้ห่ามัน
เออพ่อตาย